เราเสด็จเข้ามาเกิด ช่วยบังเกิดประเสริฐยิ่งนำมามีดวงดารา มโหราจารย์ของเทศบาลเสด็จมา ช่วยเราที่เป็นชาวประชา สู่ตัวหน้า มาจริงๆ องค์พระศรีสถิตเมืองบนยังคงทองตนไม่ทนอยู่เฉย มาประทุนไม่มาลุกเลย ตามคำขึ้นเคยกล่าวไว้นมนาน สู่ท้องทุ่งยังต้องมุ่งมาพลัน สู่สวรรค์ใจพากันบรรเลงเสียงเพลงลืมมนอยู่บนนภา และในโลกา ก็จงมี สุขีจงบังเกิดทั่วไป ส่งความไทยทั่วทุกคน เชิญพี่น้องไม่ต้องมัวอายขอเชิญหญิงชายชาวไทยเราเอ๋ยร่วมยินดีในวันนี้เลยไม่รอเฉยเมยอยู่ช้าไปเลย ลุงยังต้องมุ่งมาพลัน ทั่วสู่สวรรค์ใจพากันบรรเลงเสียงเพลงลืมมนอยู่บนนภา และในโลกา ก็จงมี สุขีจงบังเกิดทั่วไป ส่งความไทยทั่วทุกคน อันอันเด้มีมีมีการอันเด้คุณครูลืมแจกกันขนมให้นางรำเนาะออกมาลำแต่ละงวดคุณครูก็จะน่าจะให้ขนมรางวัลแน่อืม ที่ล่ะ อ่าผู้ใดแน่เดี๋ยวมาลำเมื่อกี้นี่คุณครูพอสิมองเห็นแจกขนมให้นะจ้า เออนั่งนั่งลำนั่งลำมารับขนม เออมาจ้ามาจ้า พี่น้องผู้ใดเอาบ่มวนมาโจมาโยมาเอารางวัลนะจ้าเอาขนมไปกินเนาะเออ <laughs> บัดที่นี่ เข้าสนุกสนานพ่อ ในระดับหนึ่งกับการดูเบิ่งฟ้อนเบิ่งเพลงเบิ่งลำบานี้ท่านผอกับท่านสวสิมาพาพี่น้องย่างเล่นเกมได้บัดนี้มันง่วงเห็นบ่ล่ะผู้เห็นแม่น้องโบงเอา <laughs> มึงกล้าเอ่ยชื่ออีกมาสิโอ้ยอย่าปรับคู่เด้อคู่เอ่ยชื่อ <laughs> นะคะอ่าวันที่นี่ เชิญมอบเวลาเนาะเข้าพักก่อนบัดนี้เขาไปนั่งเศร้าเมื่อยกับพี่น้องมอบเวลาให้ท่านสวกับท่านผอ เอ่อไม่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 ค่ะ เดี๋ยวนะคะ มอบเวลาให้นะคะให้ท่านทั้งสองท่านที่จะนำเกมสนุกสนุกก่อนที่เราจะมีรายการต่อไปนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แนวมวนมวนมือนี่แนวมวนมวนบ่มีจ้า มอบเวลาให้ค่ะ
เอาเกม basic เนาะ basic basic เลยครับ เกม ลูกสำหรับลูกโป่งนะครับเด็กๆนะเดี๋ยวจะให้พี่ๆเขาเป่าให้ นะจะไม่ให้ไปเด็ดเอายุเตียนกู้เอาไว้เด้อเดี๋ยวกู้จะให้พี่เพิ่นเป่าให้ให้เด็กๆทุกคนจะได้ลูกโป่งลูกโป่ง เก้าอี้ดนตรีนะครับตอนนี้มีมีจักอัน หกขอเจ็ดคน แม่นบ่ เจ็ดเจ็ดคนเลยเนาะ เจ็ดคนนะครับจนเหลือสักสามคน นะก็จะชิงกันนั่นแหละเนาะอ่า มีเพลงบ่เนาะมีเพลงเปิดหรือว่า ฮัลโหลครับ
อ่าเมื่อกี้ อ้าวเชิญเชิญ ขอแรงเชียร์ขอเชียร์ จุด อ่าครับ อ่าตัวนี้ออกต้นหนึ่ง อ่าต่อไปครับต้นที่สองผีเสื้อ อ่าเชิญเชิญเชิญ ครับ จุด อ่าเสื้อเหลืองออกครับ อ่าต่อไป ผีเสื้อเหลือง
ครับลำดับต่อไปนะครับเอาแม่บัดเนี่ยเรื่องงานเอาลูกบัดเอาแม่มาสวัสดีครับ เอารุ่นแม่มา เก้าอี้ดนตรีรุ่นแม่ แม่ลูกอ่อน เอาเก้าอี้เราเหมือนเดิมนะครับเราเท่าเดิม นะ เจ็ดคนเจ็ดเจ็ด เจ็ดคนนะครับ ทุกคนได้ขนมแล้วกลับไปนั่งเลยนะครับ โอเคนะ กลับไปนั่งครับกลับไปนั่งเดี๋ยวขนมก็กินไปด้วยนะครับคนที่นั่งอยู่ น้ำอยู่ในถังนะครับเอาครับเชิญ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รุ่นแม่